อ้าวแบตหมดซะแล้วลูก ถ่านหมดซะแล้ว <laughs> ทำไมมันติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยนะฮารุนะ นี่ สีแดง สีน้ำเงิน ฮารุจังวันนี้ฮารุเก้าเดือนเต็มเลยนะลูก เออเนี่ยฮารุเก้าเดือนเต็มนี่ลูกนะ มามาแต่แม่อุ้มแม่อุ้ม